โอเคครับกับผมกับสู่ผม Jajob นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมี รถ war thunder ที่บ้านนะครับเนี่ย war thunder ที่บ้านดูเต็มตา war thunder ที่บ้าน ผมกะจะเล่น Panther ใช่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  Panther ใช่มันคือ Panther ฝรั่งเศสครับทุกคน ใช่เป็น Panther ที่เยอรมันเขาแก่ทำขึ้นมาแต่ จบสงครามไปซะก่อนเขาทำไม่ทันนะครับดู Panther ตัวนี้ดีมากครับ ใช่ผมบอกการันตีนะนี่คือ Panther ของจริงจาก war thunder ที่บ้านนะครับ <laughs> war thunder ที่บ้าน แล้วตกแต่งสีซะหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาทางนี้ดูดีขึ้นเยอะ แล้วก็นี่คือเซต ลายของผม ผมกำลังจะแต่งขึ้นมานะครับนี่เซตลาย war thunder ผมก็ต้องมี อะไรอ่ะนี่ Tiger 2 Panther แล้วนี่ Tiger โอเคแล้วผมก็ต้องมี Tiger นะครับนี่แหละ Tiger ที่บ้านของผม โอเคนี่แหละ Tiger แล้วก็ ขอ สเคิร์ต T34 นะครับแรงเดียวกัน ปกติครับ T34 หน้าตาอย่างนี้ ใช่ครับ T34 หน้าตาอย่างนี้ครับผมการันตีได้ ผมจะมาลองเล่น T29 นะครับว่ามันจะเป็นยังไงใช่ T29 เยอรมันนะครับไม่ต้องสงสัยมันคือรถปกติแน่นอนจาก Jajob ผม confirm ได้ เข้าเซิร์ฟเยีย เซิร์ฟ มันอะไรไม่รู้เข้าไปก่อน เนี่ยนี่ไม่ใช่ cursed tank นะครับนี่ war thunder ใช่นี่ war thunder ครับไม่ใช่ cursed tank โอเคผมเตรียมกระสุนให้เหมาะกับทั้งทีมเลยนะครับเพื่อผมก็ได้บอมบิน ผมจะมาเริ่มเล่นกับ T29 ของเยอรมันกันนะครับมาดูกันมันจะดีแค่ไหน เห็นป่ะมันเป็น รถ war thunder ที่บ้านมันก็ปกติทุกคันนะครับไม่มีคันไหนแปลก เนี่ยก็ปกติทุกคัน หน้าคันนั้นก็ปกติเนี่ย war thunder ที่บ้านเนี่ยครับผู้ชม เอ้ย เห็นป่ะ มันปกติครับ war thunder ที่บ้านไม่ต้องห่วงอะไรเกมฟรีด้วย อุ้ยเสียงอะไรเสียง autocannon ดังมาก โอ้ ไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวผมมี รถที่บ้านครับ ใช่ครับรถที่บ้าน นั่นอะไรนั่นน่ะเหมือนผมเห็นรถที่บ้านอีกคันนะครับ .50 อเมริกามันโกง นั่นแหละคันที่หนึ่งนะครับนี่แหละ Wonder Weapon เอ้ย Wonder Weapon บรา Wonder Weapon เล่นกูแล้ว แล้ว ก็ไม่มีอะไรแปลกครับท่านผู้ชมนั่นอยู่อะไรก็ผูกมา นั่นอะไรอ่ะผมเห็นไม่แปลกฉันนั่นคือรถถังสักอย่างครับผมระบุรุ่นไม่ได้เพราะมันเป็น War Thunder ที่บ้านนะครับ อุ้ยเกมดีครับ War Thunder ที่บ้าน ผมไม่กล้าอัด War Thunder จริงครับมันแหลก นั่นไงผมว่าแล้ว War Thunder ที่บ้านต้องเล่นผม ปัง190 มิลนะครับ War Thunder ที่บ้าน อันนี้คือ Super Heavy Tank ของเยอรมันนะครับผลิตปีในปี 1947 นะครับ ใช่ครับ จักรวาลนี้ไม่มีหาทั้งนั้นนะครับมัน cursed ใช่ ใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นที่ผมเห็นจุดแดงๆอ่ะอย่างนั้นแหละ มันคืออะไรสักอย่างที่ผมระบุรุ่นไม่ได้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงรถ cursed อีกแล้วรถ cursed บุ้ง โอเคครับ Wonder Weapon ผมยังใช้ได้ดีนะครับใช่ใช้ได้ดีจริง ผมไม่โม้มันใช้ได้ดีครับท่านผู้ชม มันใช้ได้ดี อันนี้คือรถ ลูกครึ่งอเมริกาเยอรมันครับและไอ้ปืนผมไม่รู้คือลูกครึ่งอะไรสักอย่าง เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยใครเล่นเยอรมันแท้วะรถกากเหี้ยเจอกูไม่ใช่เยอรมันแท้เยอรมันอังกฤษครับ <laughs> เยอรมันอังกฤษได้ไหม ไม่นั่นอะไรวะนั่นอ่ะ ญี่ปุ่นโซเวียตนะครับ เฮ้ย ใครมันเป็นแรดแถวนี้วะ เฮ้ยรถเกมนี้ต้องหยุดเว้ยเพราะมัน cursed วิ่งได้เลย ใครมันเลือดแถวนี้เจอรถ Wonder Weapon ไป ใช่4คิวไม่ตาย โอ้ยเชี่ยสวยแล้ว หักว่า โอเคพอกับทีมเก้าเยอรมันต้องเจอกับ ลูกครึ่ง ฝรั่งเศสเยอรมัน มาเลยครับ ใช่ลูกครึ่งฝรั่งเศสเยอรมัน ไปพร้อม โหลดเร็วมากครับคันนี้โหลดเร็วแบบเร็วจริงครับผมไม่โม้มันเร็วมาก คุณต้องดู ก็ดีกว่าผมเสียวิญญาณให้หอยทากนะครับ ดีมากผมไม่ต้องเสียวิญญาณเลยผมเล่น War Thunder ที่บ้านจำไว้ ถ้าอยากเล่น เกมนี้ก็ มันมีอยู่ใน Roblox นะครับ War Thunder ที่บ้าน อุ้ย ยิงทันเปล่ายิงทันเปล่าอุ้ยคันหนึ่งว้า ครับนี่ครับ War Thunder ที่บ้าน ถ้ากระสุนคุณอยู่ที่ไหนมันก็จะป้อมบินให้คุณตลอดครับ แม้จะอยู่หลังป้อมก็ตามมันพยายามให้คุณป้อมบินให้ได้นี่แหละ War Thunder ที่บ้านเกมดีแล้วนี่คือลูกครึ่งนี่มาเล่นนี่ก่อนดีกว่ารถ cursed ผมอะไรไม่รู้ เนี่ย War Thunder ที่บ้านบอกแล้ว War Thunder ที่บ้านมีจริง รถคันนี้ลูกครึ่งโซเวียตอังกฤษครับ ใช่คันนี้ลูกครึ่งโซเวียตอังกฤษ เป็นสิ่งที่ดีครับ ผมการันตี ใช่ครับคันนี้แถม stabilizer เลยครับมันสมจริงเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้เจอลูกครึ่งเล่นไปหน่อย ฮ่า ใช่ใช่ปกติมากครับ ใช่ปกติทุกอย่างปกติหมดไม่เห็นมีอะไรแปลกครับท่านผู้ชม มีอะไรแปลกเอาปุ่มไลค์มาวงครับกับ ปุ่ม sub ด้วยครับผมอยากได้ sub ครับ เอามาวงครับ ใครที่บอกไล่ผมไปเล่น War Thunder ครับผมไม่เล่นครับเกมกากครับ ใช่ครับเกมกาก ใช่เกมนี้เกมดีออกดูใครก็รักโซเวียตอะเอาตัวถัง T-15 มาใส่เต็มเลย <laughs> นั่นก็รักของจริงอะ โอ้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  มีอะไรบ้างอุ้ยเอ้ยต้นลูกครึ่ง ไม่ศัตรูอยู่ตรงนี้ มาจากการด่วน นั่นไงผมได้ assist ด้วยครับโอ้ย war thunder ที่บ้านเล่นผมแล้ว ใช่ผมได้7 kill กับตาย3ครับ นี่แหละครับ war thunder ที่บ้าน เกมดีครับ เชื่อผม แล้วผมก็จะมีอีกคันหนึ่งคือ Panther อีกแล้ว ใช่ นี่คือ Panther ปกติเลย นี่ Panther ถ้าคุณมองเหมือน Panther คุณผิดปกตินะครับ แล้ววันนี้กับผมช่อง Jajob ไปแล้วครับ กดติดตามและกด sub ให้ผมด้วย มันก็เดียวกันนี่หว่า แล้วกดไลค์ด้วยแล้วกัน แชร์ด้วย บ๊ายบาย